ฝึกท่าพื้นฐานท่าอะไรนะ Australian Chin Up นะครับ ก็กับแอดมินชายนะครับก็คลิปวิดีโอเยอะมากผมไม่มีเวลาอัดนะครับ ก็ถามว่าหลายคนบอกหมดไฟผมไม่หมดไฟนะครับเดี๋ยวผมกลับไปรุ่นต่อไปนี่น่าจะหนักกว่าเดิมนะครับ รุ่นที่สี่ก็ฝึกกันหนักพอสมควรนะครับเดี๋ยวรุ่นที่ห้าเดี๋ยว เพอเพออาจจะหนักกว่ารุ่นนี้นะครับ ก็ ก็คือตอนนี้กลับต่างจังหวัดนะครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็อยากผ่อนคลายอยากโพสอะไรแบบสบายๆชิลๆก็เดี๋ยวค่อยมาจริงจังกับการโพสในเพจนะครับก็โปรไฟล์ผมมันจะโพส แบบก็คืออะไรที่เป็นส่วนตัวนะครับ เราจะไม่เอาส่วนตัวนะครับไปโพสใน ไปโพสในในในเพจนะครับเช่นเอาปลาดุก เอาแย้นะครับไปโพส ในไอเพจออกกำลังกายนะเพจฟุตบอลนะครับ มันจะดูแบบมันไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยว กลับมาก็น่าจะวันอาทิตย์เนี่ยนะครับขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวจะ เปิดประมาณกลางเดือนหน้านะครับ เราจะมาตัดคลิปคอนเทนต์นะครับ คอนเทนต์ออกกำลังกายแบบก็คือให้ความรู้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ชิวๆก็ตัดตัดก็คือเอาคลิปมาลง ประมาณให้เพจมันเคลื่อนไหวเฉยๆนะครับ ก็ปีที่เดือนที่แล้วโรมาดอนก็ ผมก็ดูดคลิปมานะครับไม่มีเวลาตัดนะครับดูดคลิปให้มันเคลื่อนไหวเฉยๆลบคลิปอีกเพจหนึ่งก็มาดูดใส่อีกเพจหนึ่งเทคนิคครับให้เพจมันเคลื่อนไหวเฉยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะได้มาตัดคลิปแบบ ก็คือเป็นต้นฉบับสูงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว รุ่นที่ห้าเดี๋ยวก็ รอเปิดกลางเดือนหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าคุณเป้นะครับก็เดี๋ยว กลางเดือนหน้าครับเทรนครบสามเดือนก็เหลืออีกประมาณกลางเดือนหน้าประมาณก็ ยี่สิบ ยี่สิบห้าวันเหลือประมาณ train อีกยี่สิบห้าวันนะครับก็จะได้ฝึก train นะครับฝึก train รุ่นต่อไปในกลุ่มปิดนะครับ เราก็มารอดูนะครับว่า ก็คือเป้าหมายผมว่าผมจะสร้างในผู้นำนะครับสร้างผู้นำนะครับผม train ในผู้นำอย่างเดียวนะครับก็ ส่วนใครไม่อยากเป็นผู้นำคุณก็ลอง ไปตกลงกับแอดมินดูนะครับว่าแอดมินเขาจะ train ให้คุณหรือเปล่านะครับเขาก็มีข้อตกลงนะครับ ก็รอดูนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ปลดล็อกท่าหลักๆนะครับให้อัพตัวเองได้เลยนะครับดึงข้อให้ขึ้น dip ให้ขึ้นนะครับ squat jump ให้เป็นนะครับ squat ให้เป็นท่าให้ถูกนะครับท่าหลักสำคัญมากๆนะครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปมานะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปมาอธิบายอีกทีนะครับ